แต่ก่อนเนี่ย เจดเป็นเด็กที่น่ารักมากเลย แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่พ่อเขาตาย ฉันก็ย้ายไปอยู่กับสามีใหม่
มันอะไรกันวะเนี่ยเกะกะ
เจดเก็บหนังสือให้เป็นระเบียบสิลูกมันเกะกะ
ม้าตัวนี้เหมือนกันนี่เห่าอยู่ได้ แกเอามันไปเลี้ยงที่อื่นเลยนะ
เจดทำอะไรอะลูก
แม่ หมูแดงไม่อยู่กับเราแล้วนะ
มานี่ ลุง ไป ไปอยู่กันเองสองคนก็แล้วกัน
พี่ อย่าไป แม่ เจด ได้เห็นเหตุการณ์ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับฉัน และนั่นก็เป็นสาเหตุ ทำให้เจด เปลี่ยนไป ในที่สุด เจดก็ตัดสินใจ ฆ่าสามีใหม่ของฉัน
เฮ้ยแค่นี้มึงเล่นไม่ได้เหรอ ฆ่าคนให้เก่งถึงแม่งฆ่าพ่อมึงอะต้องมานั่งเล่นใหม่อีก มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
มันไม่ใช่ลูกฉัน
แม่ ช่วยผมด้วย แม่